สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรเด่นล่าง ประจำงวดวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ อาคลิปนี้มาดูสูตรเด่นล่างนะเป็นเด่นล่างระยะยาวนะคะ ทั้งหมดนะ ยี่สิบเอ็ด งวดรวดแบบไม่หลุดเลยนะคะ เดี๋ยวอาจารย์เก็บคำเตือนก่อนเนาะ เด่นล่างระยะยาวนะคะ อาจารย์จะเปิดนะคะ เป็นสูตรที่หนึ่งของล่างนะคะ ล่างจะเริ่มตรงนี้ก่อนเลยค่ะ ทำเหมือนงวดที่แล้ว ตัวสูตรเนาะ เราจะใช้นะคะ หลักพันบวกหน่วยล่างคูณด้วยสอง บวกสิบล่าง แล้วเอ่อสิบครั้งที่หนึ่งนะ บวกสองคงที่มีค่าเท่ากับ x บวกเก้าบวกแปด แล้วก็บวกเจ็ด อันนี้จะเป็นตัวเด่นนะคะ งวดที่หนึ่งเนาะ เดี๋ยวอาจารย์ทำให้ดูตัวอย่างนะ เป็นงวดแรกนะ งวดที่ออกหนึ่งห้า หนึ่งห้านะคะ แป๊บหนึ่ง ศูนย์แปด อ่ะ ตรงนี้เลยนะ หนึ่งห้า เราจะย้อนไปหนึ่งงวดนะคะ ก็คืองวดที่ออกห้าศูนย์เป็นหลักนะ เดี๋ยวอาจารย์จะดูฝั่งซ้ายมือให้นะ หลักพันนะคะ คือ เลขสี่นะ หน่วยล่างนะ เลขศูนย์ คูณกับสองก็ได้ศูนย์ สิบครั้งที่หนึ่งก็เลขศูนย์ แล้วก็บวกกับสองคงที่ สี่ศูนย์ศูนย์สองก็เป็นหก บวกเก้าเป็นสิบห้า ห้าบวกแปดเป็นสิบสาม แล้วสามบวกเจ็ดเป็นสิบนี่ งวดที่หนึ่งนี่ก็ออกมาที่หนึ่งห้านะคะ ตามนี้เนาะ แล้วก็ทำแบบนี้ทุกงวดนะคะ อาจารย์ทำมาให้แบบสำเร็จรูปแล้วก็สไลด์ไปแบบช้าๆนะ ดูไปนะคะ งวดที่สอง เจ็ดกับศูนย์เนาะ ได้ทั้งสิบและก็หน่วยเลย ตัวเด่นนะคะ ได้ศูนย์เก้าเจ็ดสี่ออกเจ็ดศูนย์ เนี่ยงวดที่สาม เจ็ดหกสี่หนึ่งออกหกสี่ งวดที่สี่ สามสองศูนย์เจ็ดออกศูนย์แปด แล้วก็งวดที่ห้านะคะ ศูนย์เก้าเจ็ดสี่ออกหนึ่งสี่ อันนี้จะมีทางตัวเลขนะคะ อันนี้ ทางตัวเลขแล้วก็หายไปนะคราวนี้ก็มา หกห้าสามศูนย์ออกห้าแปด ห้าสี่สองเก้าออกสี่เจ็ดนะคะสองหนึ่งเก้าหกนี่ก็หกเก้าสองมาได้หนึ่งถึงสองตัวเลยนะคะงวดที่เก้าศูนย์กับแปดออกแปดศูนย์ อันนี้เลขเลขห้าออกห้าห้า อันนี้เลขสามออกเจ็ดสาม งวดนี้ก็เก้าเก้านะคะได้เก้าแปดเจ็ดห้าสองก็เจ็ดหนึ่ง แล้วก็ห้าสี่สองเก้าหกห้า ห้าสี่สองเก้าล็อกเดียวกันเลยนะเก้าเก้า แล้วก็ห้าสี่สองเก้าอีกนะสามสามงวดรวดเลยนะได้ห้าสี่สองเก้าออกศูนย์เก้า งวดที่สิบเจ็ดแล้วนะสามสองศูนย์เจ็ดนี่ออกสามศูนย์นะสองตัว เจ็ดหกสี่หนึ่งแล้วออกหนึ่งหก ยาวเลยนะคะจนถึงงวดที่ออก หกสองนี่ก็ได้สองตัว สองตัวมาหลายหลายงวดเลยนะคะท่านผู้ชมแต่งวดที่แล้วนี่เหลือตัวเดียวนะคะก็คือศูนย์เก้าเจ็ดสี่นะออกหกเจ็ดนะจะเจอดับจระจระเข้ฟาดหางนะคะก็คือเลขสี่แล้วก็ดับสายแข็งเนาะ ได้เลขเก้าเลยนะคะเลขเก้าเอาเอาอยู่นะคะสายแข็งล่างนะแต่สายแข็งบนของของสายแข็งบนนั้นหลุดนะคะท่านผู้ชม อ่า สำหรับงวดนี้นะจะเป็น งวดที่ยี่สิบสอง มาดูก่อนนะคะหลักพัน หลักพันเลขหนึ่งนะ บวกกับหน่วยล่างเลขเจ็ดคูณสองเป็นสิบสี่แล้วก็สิบครั้งที่หนึ่งเลขสามบวกกับสองคงที่หนึ่งกับสี่เป็นห้า ห้าบวกสามเป็นแปด แปดบวกสองเป็นสิบนะคะได้ศูนย์ ศูนย์บวกเก้าได้เก้า เก้าบวกแปดก็เป็นสิบเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดก็เป็นสิบสี่นะคะได้ศูนย์เก้าเจ็ดสี่ล็อกเดียวกันเลยสำหรับงวดนี้นะท่านผู้ชมจระเข้ฟาดหางเนาะก็ ดับที่เลขเจ็ดนะคะ สี่งวดที่อาจารย์ทำให้ตัวอย่างนี้ก็ดับเอาอยู่นะคะก็คือเก้าตัดออกไปเนาะสองอันนี้ไม่มีตัวตัดนะคะก็ใช้ได้หมดสี่ตัวนี้ แล้วก็งวดที่ยี่สิบเอ็ดนี้เลขสี่นะก็ตัดเลขสี่ออกไปกับเลขเก้าจะเหลือศูนย์กับเจ็ดนะคะที่เป็นตัวเด่นแต่เลขศูนย์นี้อาจารย์งวดที่แล้วไม่ได้สนใจสนใจที่เลขเจ็ดนะคะก็จัดไปที่ เจ็ดห้าห้าเจ็ดนะเฉียดไปแค่แต้มเดียวนะคะท่านผู้ชมเอ่อตัวนี้เราใช้เจ็ดนะแต่ถ้าเราไม่เอาเจ็ดก็ถ้าเกิดกรณีมันหลุดนะก็จะกลายเป็น เอ่อ ประมาณหนึ่งห้าอะไรแบบนี้นะคะท่านผู้ชมเนาะ เอาแล้วงวดนี้เดี๋ยวเรามาตามกันต่อนะคะสำหรับสูตรนี้นะก็คือ ศูนย์ ศูนย์เก้าเจ็ดสี่นะคะแล้วจระเข้ฟาดหางคือเลขเจ็ดนะคะเดี๋ยวให้ดูนิดนึงเนาะเลขเจ็ด นี่ค่ะ แนวทางของการคิดสูตรนะก็คือ งวดที่สิบห้านะที่เป็นตัวอย่างนะเอาอยู่นะคะ อันนี้เป็น สูตรอมตะนะคือใช้แบบนี้ตลอดถึงถึงหลุดก็ใช้นะคะท่านผู้ชม อันนี้สามงวดนี้ก็อยู่นะคะเดี๋ยวดูของเก่านิดนึงเนาะ นี่ค่ะเริ่มเป็นตัวอย่างนะคะตั้งแต่ปีหกหกเนาะ ก็คือเนี่ยเก้าสองมานี่เดี๋ยวดูคู่กันมาเลยนะคะ สองงวดสองงวดขยับมาเนี่ยคืออยู่ทุกงวดนะคะ นี่อันนี้ก็คือเขาเรียกว่าดับล่างนะคะ อาจารย์ตั้งชื่อไว้นานมากแล้วก็คือของจระเข้ฟาดหางเพราะมันใช้วิธีการฟาดออกไปนะคะเอาตัวหลังเนี่ยค่ะ หกกับเจ็ดออกไปแล้วเลขเจ็ดตัวนี้ก็ฟาดมาวางตรงนี้เลขเจ็ดแล้วก็เจ็ดตัวนี้ชักลงมาหกกับเจ็ดก็เป็นสิบสาม เจ็ดกับเจ็ดก็เป็นสิบสี่แล้วก็สามกับสี่บวกกันก็เป็นเจ็ดประมาณนี้เนาะนะคะ แล้วเก้าศูนย์เจ็ดสี่เนาะตัดเจ็ดออกไปก็เหลือศูนย์เก้าสี่นะคะสำหรับงวดนี้นะศูนย์เก้าสี่ เดี๋ยวต่อจากคลิปนี้อาจารย์จะวางเป็น เด่นล่างนะคะแบบคู่คี่เนาะดูซิว่ามีเลขเหล่านี้ติดหรือเปล่าด้วย ส่วนกำลังวันนะคะดูแนวทางของล่าง หลุดมาสามงวดติดแล้วนะคะไม่ติดกำลังวันเลยนะกำลังวันไปตั้งแต่หลุดมาเข้าบนสองงวดนะคะ สามก็เข้านะคะแล้วก็สองก็แปดนี่ก็เข้าบนนะแล้วก็งวดนี้ก็หกสามห้านะคะท่านผู้ชมหกสามห้าก็ไม่มีอยู่ในตัวนี้ด้วยนะคะหกสามห้า จะติดติดล่างด้วยหรือเปล่านะสำหรับกำลังวันเนาะบอก แนวทางกำลังวันส่วนใหญ่จะเป็นมาบนบางทีมาล่างก็มาติดกันหลายงวดเลยนะคะถ้าเกิดมันเข้าล่างนะ อ่ะคลิปนี้ไม่มีอะไรนะคะท่านผู้ชมอาจารย์เอาเพียงสูตรเด่นล่างมาฝากให้นะเป็นเด่นล่างแบบธรรมดานะ ธรรมดาคือเลขผสมอ่าระหว่างเลขคู่กับเลขคี่นะคะก็มีตามนี้เลยเหลือแค่สามตัวนี้เองนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเอาไป ไปเช็คสูตรแต้มสูตรไหนที่เข้าอาจารย์จะใช้สูตรนั้นนะคะ แล้วเราก็เอามาจับให้เป็นแต้มให้หมดเลยนะแล้วตัวไหนที่ติด ติดศูนย์นะคะ ติดเก้าหรือว่าติดสี่หรือว่าเอาศูนย์เก้าสี่สามตัวเนี้ยไปทำแต้มก็ได้นะคะ แล้วเราก็จะได้ตัวที่เราจะไว้เสี่ยงโชคนะคะะเดี๋ยวอาจารย์ลดหน้าจอเนาะให้ แคปนะคะ งวดที่แล้วอาจารย์ไม่ได้สอนสูตรให้นะแต่ว่างวดสิบหก สิบเจ็ดได้สอนบางครั้งก็สอนบางครั้งก็ไม่ได้สอนให้นะคะท่านผู้ชม บางทีก็เขียนว่าเออสงวนสิทธิ์บอกสูตรเนาะ อ่ะ แคปหน้าจอแล้วนะคะ อ่ะไม่มีอะไรมากอาจารย์จะขอปิดคลิปเนาะ อ่ะตัวใหญ่ๆหน่อยเผื่อไว้ทำปกนะคะท่านผู้ชมถึงงวดนี้อ่ะ อ่ะ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะเป็นคลิปเด่นล่างระยะยาวนะอาจารย์นำมาฝากให้นะคะเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคของงวดต่อไปนะวันที่หนึ่งกันยายนนะคะเป็นหวยสัญจรจังหวัดสระบุรีนะคะตามที่ เอฟ ซี รายงานอาจารย์มาสำหรับคลิปนี้อาจารย์ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ